ສະບາຍດີທຸກຄົນ คลิปนี้ Maman Elise Eline และครอบครัวก็กำลังพาทุกคนไปเที่ยวชม อ่า สถานที่แห่งหนึ่งเนาะที่เป็นสัญลักษณ์ของอ่า Bruxelles นะทุกคนเนาะ สถานที่เราจะไปนี้ก็มีชื่อว่า Atomium นะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในรถเมโทรเนาะทุกคนเนาะ รถเมโทรก็กำลังพาเราไปฮอดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะ มาฮอดแล้วเราก็กำลังพากันออกไปซอกหาทางออกไปเลยทุกคน เราก็จะย่างขึ้นไปทางที่เขาเจ้าบอกเราขึ้นไปทางเทิงนะทุกคนเนาะ เราขึ้นมาฮอดทางเทิงแล้วเราก็จะต้องผ่านประตูนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ผ่านประตูนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกกันเลยทุกคน ส้มหน้าตา Atomium ก็เราก็เห็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ เป็นลักษณะแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปเนาะทุกคนเนาะ ไปจุดที่อ่า Atomium เนาะทุกคนเนาะ เผอิญว่าอ่าเอลิสเอลินหิวข้าวเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยสิพากันมาแวะพาเอลิสเอลินกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ แถวนี้ก็จะบ่มีร้านอาหารหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีเพียงแต่อาหารแบบว่าธรรมดา แบบว่ากินแบบเบาๆ แบบว่าเป็นข้าวจี่อ่าโฟมมาหรือว่าเป็นฟีดเป็นอีหยังแบบซี้ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ คล้ายๆ คืออาหารนั้นแบบของกินลิ้นก็ว่า หรือว่าฮองท้องหรือว่าอ่าคล้ายๆ คือสตรีทฟู้ดบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ แบบง่ายๆอ่าแบบว่ามีรองรับเราแบบซี้เนาะทุกคนเนาะ พอให้เราหายยากเนาะทุกคนเนาะ พอให้เรามีหยังรองท้องประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เราก็รอท่าคิวเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะไปอ่าสั่งสองร้านเลยเนาะทุกคนเนาะ คิวก็ยาวๆเนาะทุกคนเนาะ ส่วนสถานที่อยู่บ่อนนี้นี่อ่าส่วนหลายก็จะแม่นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดสัญลักษณ์ของอ่า Belgique เนาะทุกคนเนาะ ที่ผู้ใดมาเที่ยวอ่า Belgique ต้องมาจุดนี้เนาะทุกคนเนาะ ต้องมาชม Atomium เนาะทุกคนเนาะ ถือว่าบ่มาฮอดอ่า Atomium นี้คือว่าบ่มาฮอด Belgique เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ยังรอคิวอยู่เนาะทุกคนเนาะ คิวยาวๆทุกคน อ่า เพราะว่าเราต่อสองร้านเลยเนาะ ปะป๊าเอลิสเอลินเพิ่นก็ไปต่ออีกตึมร้านหนึ่ง ไปซื้อข้าวจี่แบบว่าข้าวจี่หนีบโฟมมาแบบซี้เนาะทุกคนเนาะ ทางในก็จะมีโฟมมาแล้วก็มีไก่ตอนนี้อ่าตอนที่ท่าอีกตึมร้านหนึ่งเราก็ยังอีกดนเนาะทอจะได้ฮอดคิวเราแต่ตอนนี้เอลิสเอลินก็หิวหลายแล้วเนาะก็เลยอ่าปะป๊าเอลิสเอลินก็เลยบอกให้ Maman Elise Eline พาลูกมานั่งกินท่าเนาะทุกคนเนาะ เอลิส Eline เพิ่นก็อ่ากินแบบว่าตั้งใจกินขนาดเนาะแบบว่าหิวเนาะทุกคนเนาะก็ซื้อก้อนหนึ่งเนาะที่ว่ากินรวมๆกันเนาะทุกคนเนาะถ้าซื้อหลายก้อนมันก็อาจจะบ่หมดเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเฮากินแบบฮองท้องเนาะทุกคนเนาะทางในก็จะมีไก่แล้วก็มีโฟมมาเนาะทุกคนเนาะทางนอกข้าวจี่ก็จะเป็นแบบกรอบๆเนาะมามองเอลิส Eline ก็ขอซีมนำลูกเนาะทุกคนเนาะก็แซ่บดีเนาะทุกคนเนาะเบิ่งสีหน้าตาเอลิสเพิ่นเฮ็ดตาใหญ่เนาะเพิ่นกัดถึกโฟมมาเนาะเพิ่นดีใจเนาะทุกคนเนาะราคาข้าวจี่ก้อนนี้ก็จะตกอยู่ราวๆแปดยูโรเนาะทุกคนเนาะต่อก้อนหนึ่งอ่าสถานที่ที่เราอยู่นี่มันเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะจะส่วนหลายก็จะแม่นแต่นักท่องเที่ยวมาจากอ่าต่างประเทศเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิส Eline ก็เห็นเอลิส Eline กินเป็นตาน่าแซ่บเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิส Eline ก็ขอซีมอีกตื่มเนาะทุกคนเนาะก็กัดทึกซีดทางในแบบยืดๆสิเลยเนาะทุกคนเนาะแซ่บดีเนาะทุกคนเนาะแซ่บดีขนาดเลยทุกคนตอนนี้ป้าปากเอลิส Eline ก็เอาอีกตื่มสองเมนูนี้มาเลยเนาะทุกคนเนาะก็จะสั่งเป็นแซนด์วิชใส่ฮอทดอกแล้วก็จะเป็นฟีดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะกินแบบเป็นอาหารกินลิ้นแบบอ่าฮองท้องเนาะทุกคนเนาะฟีดก็จะราคาอยู่ประมาณห้ายูโรเนาะทุกคนเนาะแล้วอ่าแซนด์วิชใส่ฮอทดอกแบบนี้ก็จะอยู่ราคาประมาณเจ็ดยูโรเนาะทุกคนเนาะก็รสชาติก็เป็นแบบอ่าข้าวจี่แซนด์วิชใส่ฮอทดอกซื่อๆเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ราดซอสมักเล่นแบบซั่นซื่อๆเนาะทุกคนเนาะบ่ได้พิเศษอิหยังเนาะทุกคนเนาะทางล่างตึกบ่อนที่เรานั่งกินข้าวนี้มันจะเป็นโรงหนังเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวกินข้าวแล้วมามองเอลิส Eline พาทุกคนมาย่างเลาะชมเบิ่งทางในโรงหนังเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะทางในขบวนที่วัยรุ่นหรือว่าครอบครัวที่เขาเจ้าพากันมาเบิ่งหนังเบิ่งการ์ตูนอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับอยู่นี่จะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เป็นแบบวีคเอนอิหยังแบบซี้เนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าก็จะพาลูกพาเต้ามาเบิ่งหนังหรือว่าไปเลาะไปลิ้นไปแบบอ่าเฮ็ดกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้ตลอดเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าคนที่อยู่อ่าอยู่พีเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ออกมาทางนอกแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ออกมาจากบ่อนโรงหนังนั้นแล้วพากันย่างออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะเอลิส Eline เพิ่นก็มาเห็นรถขายกะแลมเนาะทุกคนเนาะอ่าก็บ่ผ่านได้เนาะทุกคนเนาะก็ต้องจอดซื้อกะแลมให้เอลิส Eline ก่อนเนาะทุกคนเนาะก่อนที่เราจะได้ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่กับ Atomium ใกล้ๆเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็พากันซื้อกะแลมกินก่อนเนาะทุกคนเนาะเอลิส Eline เพิ่นดีใจเนาะที่จะได้กินกะแลมเบิ่งเบิ่งท่าทีของคนที่ได้กินกะแลมเนาะทุกคนเนาะเต้นๆดีดๆบ่เซาอยู่เลยทุกคนดีใจเอาแท้ว่า พุ่นน่ะเบิ่งเอลินดีใจแท้ว่าทุกคนที่จะได้กินกะแลมเนาะทุกคนเนาะ กะแลมแบบนี้ที่ขายอยู่นี่ก็จะก้อนหนึ่งสองยูโรเนาะทุกคนเนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะขายให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม Atomium เนาะทุกคนเนาะ Maman Elise Eline ก็ขอกินจอกหนึ่งนำลูกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ได้กะแลมมาแล้วเนาะทุกคนเนาะซ้ำแม่ลูกก็ตำจอกกะแลมกันอยู่ต่อหน้า Atomium แบบซี่เลยทุกคนคักบ่ทุกคนมากินอยู่บอนทางหน้าอ่าแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบดังๆ แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่มาเที่ยว Belgique เนาะทุกคนเนาะก็ต้องบ่พลาดต้องมาจุดนี้เนาะทุกคนเนาะต้องมาเช็คอินอยู่จุดนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดมา Belgique บ่มาจุดนี้แสดงว่ามาบ่ฮอด Belgique เทื่อเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีผู้ใดได้เคยมาแล้วก็อย่าลืมพากันเขียนคอมเมนต์บอก Maman Elise Eline เด้อทุกคนว่าได้มาอ่าเที่ยวชมจุดนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะได้เข้ามาใกล้ๆมอๆแล้วอ่ายิ่งใหญ่ขนาดนะทุกคนเนาะใหญ่ขนาดเลยทุกคน Maman Elise Eline ก็เคยเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะขึ้นไปฮอดชั้นเทิงพุ่นเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ Maman Elise Eline ก็เลยมาเก็บภาพอ่าบรรยากาศทางนอกให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกครั้งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า Maman Elise Eline มาเทื่อหนึ่งก็ตั้งโดนโดนแล้วเนาะทุกคนเนาะได้มาอีกครั้งนี้เนาะทุกคนเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศทางนอกให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราได้ขึ้นไปฮอดชั้นเทิงพุ่นเราก็จะได้เห็นได้ชมทั่วตัวเมืองของบรุกเซลเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวพากันไปต่อคิวซื้อปี้เพื่อที่จะขึ้นไปเบิ่งอ่าจุดสูงๆเพื่อได้เห็นตัวเมืองของอ่าบรุกเซลเนาะทุกคนเนาะ Maman Elise Eline เหลียวเห็นทางในคนเต็มเลยทุกคน แล้วตอนนี้ Maman Elise Eline ก็พาทุกคนย่างอ้อมอ่าจุด Atomium แบบซี้เนาะทุกคนเนาะนักท่องเที่ยวหลายๆทุกคน อันนี้ก็คือรถเมล์สองชั้นรับนักท่องเที่ยวเที่ยวชมในตัวเมืองบรุกเซลเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นสภาพหน้าตาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมตัวเมืองบรุกเซลเนาะทุกคนเนาะ Atomium ก็จะเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของ Belgique เนาะทุกคนเนาะถ้าใครได้มา Belgique แล้วก็อย่าลืมพากันมาชม Atomium เด้อ สำหรับคลิปนี้ Maman Elise Eline ก็พาทุกคนมาเที่ยวชมสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของ Belgique แบบนี้ไปพร้อมๆ Maman Elise Eline เนาะทุกคนเนาะ Maman Elise Eline ก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Au revoir, à bientôt.